สวัสดีครับผม A&N Channel ครับทุกวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการยื่นภาษี VAT นะครับภาษีซื้อขายด้วยตัวเองง่ายออนไลน์ผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับทุกคนเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไปสรรพากรนะครับเพื่อที่ยื่นนะครับก็คือสามารถยื่นออนไลน์ได้ง่ายๆที่บ้านนะครับด้วยขั้นตอนที่ไม่ยุ่งยากนะครับทุกคนก็การยื่นภาษี VAT นะครับทุกคนนะในการทำร้านนะครับถูกดีเนี่ยนะครับก็ หลังจากที่ปันผลออกวันที่7นะครับของทุกเดือนก็คือยื่นนะครับออนไลน์ไม่เกินวันที่15ของเดือนนั้นและก็ด้วยตนเองที่สรรพากรไม่เกินวันที่30ของเดือนนั้นนะครับถ้าเกินนะครับอาจจะมีค่าปรับได้นะทุกคนนะเราจะทราบนะครับ ว่าเราต้องได้จ่ายภาษี VAT เท่าไหร่นะครับก็คืออยู่ในเมล Gmail ของในเครื่อง POS นะครับของ TD นะครับทางเจ้าหน้าที่นะครับก็จะส่งไฟล์มาให้นะครับในแต่ละเดือนเนาะ อยู่ในไฟล์มันก็จะมีตัวนี้นะครับในตัวใบประกอบการ มันจะมีใบสรุปผลนะครับรายปันผลนะครับซึ่งมันมีอยู่ในเมลนั้นแล้วก็นี่เลยครับเป็นใบสรุปภาษีซื้อขายนะครับผมตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับทุกคนนี่ครับ นี่ครับกล้องไม่โฟกัสนะครับนี่คือเป็นใบภาษีซื้อขายนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับเราสามารถปริ้นออกมาได้เลยนะครับเพื่อที่จะมาแนบนะครับใบแรกนะครับที่เราปริ้นออกมาคือรายการภาษีขายเนาะเราต้องนำมาบวกก่อนนะครับช่องที่1ช่องที่2นำมาบวกกันก่อนนะครับ1 2นำมาบวกกันก่อนนะครับแล้วก็คือบวกกันไว้เลยนะครับตัวเลขนี้ก็จะได้ใช้ใน ก่อนที่เราจะคีย์ออนไลน์นะครับเราบวก2ตัวนี้ไว้ก่อนเนาะผมจะไปช้าๆนะครับจะได้ตามทันนะครับโอเค ต่อมาอีกใบหนึ่งนะครับ เป็นใบภาษีซื้อนะครับใบนี้นะครับไม่ต้องบวกอะไรนะครับผมโชว์ให้ดูเฉยๆนะครับช่องนี้นะครับช่องตัวนี้แล้วก็ตัวนี้คือวงไว้ให้ดูเฉยๆนะครับไม่ต้องบวกอะไรเนาะอันนี้ใบ ภาษีขายนะครับตัวนี้โอเค หลังจากนั้นเนี่ย พอเราได้2ใบนี้เสร็จแล้วปุ๊บนะครับ เราก็มาเลยหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับมันจะได้ง่ายถ้าเกิดทำผ่านมือถือถามว่าทำผ่านมือถือหรือแท็บเล็ตทำได้ไหมทำได้แต่มันอาจจะ ยุ่งยากนิดนึงแนะนำให้ทำผ่านคอมพิวเตอร์นะครับจะได้ง่ายด้วยอันดับแรกเลยนะครับเราเข้า Google ก่อนง่ายๆเลย เข้า Google นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า rd.go.th เข้าไปหลังจากนั้นมันก็จะโชว์ขึ้นมาให้เราเลยอยู่อันดับแรกเลยก็คือเป็นกรมสรรพากรนะครับเราก็ไปติ๊กตรงยื่นแบบผ่านอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับมันจะขึ้น เป็นคำเตือนอะไรก็ช่างนะครับไม่เป็นไรนะครับมันเป็นคำเตือนของเขาก็เราก็กดกากบาทออกไปนะครับทุกคนทีนี้เนี่ยก็เข้ามาสู่หน้า e-filing นะครับ e-filing ตรงนี้ ต้องย้ำก่อนนะครับว่า ทุกท่านต้องสมัครสมาชิกก่อนนะครับสามารถสมัครสมาชิกได้ด้วยตนเองผ่านเว็บเลยไม่ยุ่งยากนะครับแล้วก็กรอกเลขบัตรแล้วก็เลขหลังบัตรอะไรลงไปมันก็จะมีส่ง OTP ส่งอะไรมาเรียบร้อยอยู่ในขั้นตอนในการกรอกข้อมูลในการสมัครนะครับอันนี้สมัครไม่ยากเนาะสมัครสมาชิกเสร็จปุ๊บนะครับเราค่อยมาเข้าระบบนะครับ อันนี้คือผมไม่ได้สาธิตในการสมัครนะเพราะผมสมัครผ่านไปแล้วนะครับโอเคแล้วก็เข้าระบบได้เลยนะครับ ทีเนี้ยก็เข้าระบบไป ก็ใส่เลข13หลักแล้วก็รหัสผ่านที่เรากำหนดเองนะครับ จากกรมสรรพากรกำหนดให้แล้วก็มาเปลี่ยนรหัสผ่านเอานะครับ เข้าระบบปุ๊บนะครับก็ไปคลิกตรงที่ ภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับมันก็จะโชว์หน้านี้มาก่อนนะครับเป็นบุคคลธรรมดามาก่อนมีภกด91 90/91เราเอาเมาส์ไปคลิกตรงภาษีมูลค่าเพิ่มนะทุกคน ตัวที่3นะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นหน้านี้เลยกพ30นะครับมันก็จะมีให้เลือกยื่นแบบกับอัปโหลดไฟล์นะครับเราก็ไปติ๊กยื่นแบบนะครับติ๊กเข้าไปปึ้งเข้าไปนะครับเราก็ตรวจสอบว่าข้อมูลเราถูกต้องหรือเปล่า เลขประจำตัวผู้เสียภาษีอากรตรงไหมชื่อเราตรงไหมชื่อร้านเราตรงไหมอะไรอย่างเงี้ยครับเราตรวจสอบก่อนปุ๊บนะครับเราเลื่อนลงไปอีกนะครับเรามาดูว่ารายละเอียดเนี่ยเดือนปีภาษีที่เรายื่นอย่างเดือนนี้เดือนมกราเรายื่นเดือนมกรานะครับอันนี้เดือนกุมภานะครับเรา มกราต้องมายื่นกุมภานะครับกุมภาต้องไปยื่นมีนาอะไรอย่างนี้เนาะนะครับแล้วก็ดู 01/255 โอเคถูกต้องแล้วก็มาติ๊กคือปกติมันก็ระบบก็ติ๊กให้อยู่แล้วนะครับ แยกยื่นเป็นรายสถานประกอบการแล้วก็ยื่นปกตินะครับเราเช็ค2ข้อนี้จบแล้วก็ไปคลิกตรงถัดไปได้เลยนะครับ มันก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมาเลยครับทุกคน เป็นหน้าที่ข้อมูลการคำนวณภาษีเนาะ เห็นไหมครับตัวเลขนะครับยอดขายในเดือนนี้นะครับนี่เลยเอาตัวนี้มากรอกเลยครับที่เราบวกไว้นี่เลยนะครับ เอาที่เราบวกไว้มากรอกเลย 423137.5 นะครับเอามากรอกได้เลยเนาะ ถัดมานะครับ เป็นยอดขายที่รับการยกเว้นนะครับช่องนี้เลย 6610นะครับ 6,616 เอามากรอกในช่องถัดไปนะครับ ต่อไปนะครับเลื่อนลงไปอีกนะครับมันก็จะเจอตัว ภาษีขายนะครับที่เราคำนวณไว้มันก็จะตรงกับที่เจ้าหน้าที่ TD คำนวณให้เรานี่เลย 29156 นะครับนะตรงกันแล้วนะครับ โอเค ต่อจากนั้นนะครับ พอเราเช็คเสร็จนะครับเราก็จะได้ใส่ภาษีซื้อในตามตารางนี้นะครับช่องที่1นะครับของแผ่นนี้นะครับคือผมแคปไว้ไม่ทันนะทุกคนผมไม่ได้แคปไว้นะต้องขออภัยนะครับ มันจะได้ใส่หมายเลขที่ตารางนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยผลมันก็จะออกมาที่ตารางนี้นะครับซึ่งมันตรงกับทางทีดีคำนวณให้เรานะครับผมก็ประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ย เราก็มาดูครับว่าคือเรากดใส่ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเนี่ยมันก็จะออกมาเป็น มูลค่าภาษี VAT ที่เราต้องได้จ่าย เดือนนี้ร้านผมจะได้จ่ายอยู่ที่ 2,403 บาทจุด88 สตางค์นะครับ ในแต่ละเดือนจะไม่เท่ากันนะครับ ยอดขายของเรานะครับ ยิ่งขายเยอะยิ่งจะได้จ่ายเพิ่มนะครับ ยิ่งได้จ่ายเยอะนะครับ ยอดขายเราสูงเราก็ยิ่งได้จ่ายสูงนะครับ ทีเนี้ยเราก็ สรุปยอดอะไรต่างๆ ดูแล้วนะครับ ก็คือเขาก็ให้เราจะพิมพ์แบบไหมหรือว่าเราจะตกลงยื่นแบบไปเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะพิมพ์แบบออกมาไว้นะครับ เก็บไว้อย่างเช่นตัวนี้นะครับ พิมพ์ก็สามารถกดพิมพ์ได้เลยนะครับ กดปริ้นได้เลยนะครับ ต่อมาแล้วก็มาคลิกตกลงยื่นแบบต่อไปนะครับ ตกลงยื่นแบบปุ๊บนะครับ มันก็จะขึ้น มาให้เราดูอีกรอบนึงนะครับ เพื่อที่จะยืนยันการยื่นแบบนะครับ แล้วก็กดยืนยันไปได้เลยนะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นแบบยืนยันเป็นเลขอ้างอิงออกมานะครับ ในการชำระเงินนะครับ ออกมาปุ๊บนะครับ นี่เลยมันก็จะโชว์ยอดเงินมานะครับ เลื่อนดูเช็คความ ถูกต้องนะครับ หลังจากนั้นเราก็คลิกติ๊กตรงชำระภาษีนะครับ ซึ่งเขาจะให้เลือกว่าคุณจะชำระแบบไหน ชำระผ่าน QR code e-payment Credit Card ATM หรือชำระด้วยบัตรเครดิตภาษีและช่องทางอื่นๆนะครับ ก็สามารถเลือกได้เลยนะ ผมเลือกนะครับ ผมยกตัวอย่างเลือกช่องทางอื่นๆ ก็คือปริ้นออกมา ก็กด save นะครับ มันก็จะคือกดตรงสุดท้ายเนี่ยชื่อช่องอื่นๆเนี่ย มันก็จะกดให้เรา save นะครับ เพื่อให้เราไม่หลงนะครับ เราก็เปลี่ยนชื่อนะครับ เปลี่ยนชื่อ ไฟล์ อย่างที่ผมเปลี่ยนเป็นมค65กพ30เนาะ ผมก็ใช้ชื่อไฟล์นี้นะครับ ก็เปลี่ยนแล้วก็กด save ไปนะครับ กด save แล้วปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ก็เราก็กดปริ้นได้นะครับ มันก็จะมีบาร์โค้ดมีอะไรให้เรานะครับ ทีเนี้ยผมเลยลองนะครับ กดตรงที่ชำระด้วย QR code ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ซึ่ง QR code เนี่ย สามารถนะครับชำระนะครับผ่านธนาคาร ถ้าเรามีแอปธนาคารนะครับ กรุงศรีกรุงเทพ CMB กรุงไทย ไทยพาณิชย์ กสิกร ธกส ออมสิน เกียรตินาคิน ทหารไทยธนชาตินะครับ ทิสโก้นะครับ เป็นต้นนะครับ ก็สามารถได้แล้วก็ UOB อีกอันหนึ่งนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนนะครับ ในขั้นตอนในการยื่นภาษีง่ายๆนะครับ ยื่นภาษี VAT ทุกเดือนนะครับ ย้ำว่าทุกเดือนนะครับ อย่าลืมนะ ถ้าลืมนะอาจจะโดนปรับได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีแท็บเล็ตก็ลองทำผ่านแท็บเล็ตดูนะครับ ผมว่าน่าจะทำได้แหละ เพราะว่าเครื่องปริ้นที่ร้านของเราเนี่ยมันก็สามารถปริ้นผ่าน Wi-Fi ได้นะครับ ก็ลองดูครับผม แต่คือผม สะดวกที่คอมพิวเตอร์นะครับ ผมก็เลยทำตัวนี้ไป ผมไม่ได้ทำในส่วนของแท็บเล็ตนะครับไม่ได้ทำตัวอย่างในส่วนของแท็บเล็ตมาให้พี่ๆดูนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับผม ก็คงนำมาฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับพี่ๆ ถ้าเกิดคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็เหมือนเดิมครับพี่ๆ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง A&N Channel นะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะพี่นะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ รับการแจ้งเตือนคลิปผมเป็นอันดับแรกๆเลยนะครับ ก็ วันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบายครับ